เทวดาฝากไว้ บุญถวายน้ำหิ้งพระทุกวัน ได้อานิสงส์10อย่างนี้ หลายคนน่าจะเคยได้ยินจากคุณตาคุณยาย หรือคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ในบ้าน การถวายน้ำหิ้งพระ อย่าให้ขาด อย่าให้แห้งเด็ดขาด เพราะอานิสงส์ของการถวายน้ำหิ้งพระ ดังที่กล่าวมานี้ มีความเชื่อว่า จะทำให้คนคนนั้นมีความสุขความเจริญ สะอาดบริสุทธิ์ เหมือนดั่งน้ำที่ถวายนั่นเอง การถวายน้ำหิ้งพระสามารถทำได้ทุกวัน เพราะจะทำให้ชีวิตชุ่มชื่น เปรียบเหมือนน้ำที่เราถวาย น้ำดื่มที่ควรนำมาถวาย ควรเป็นน้ำจากขวดที่เพิ่งเปิดใหม่ ไม่มีการดื่มมาก่อน หรือน้ำสะอาดจากก๊อกน้ำที่กรองมา ภาชนะที่ใส่ต้องเป็นแก้วที่ไม่เคยใช้งานมาก่อน และเมื่อใช้งานเสร็จแล้วทุกครั้ง ก็ควรล้างทำความสะอาดก่อน ที่จะเติมน้ำใหม่ในทุกวัน น้ำเก่าถวายเสร็จ ดื่มได้ไหม น้ำเก่าถวายเสร็จแล้ว ควรลาไม่ควรดื่ม นำไปรดน้ำต้นไม้ หรือกรวดน้ำ อานิสงส์ของการถวายน้ำ ชีวิตจะทำอะไรได้ง่าย คล่องแคล่ว เหมือนดั่งสายน้ำ มีชื่อเสียง มีความสะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากความกระหาย มีอายุยืน ผิวพรรณผ่องใส มีพละกำลัง มีปัญญามาก และมีความสุข อย่างไรก็ตาม หากสะดวก ควรเปลี่ยนน้ำที่ถวายทุกเช้า เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณเองทุกวัน แต่ถ้าไม่สะดวก จะเปลี่ยนสัปดาห์ละครั้งก็ได้ และที่สำคัญ ไม่ควรปล่อยให้น้ำแห้งเหือดหมดแก้ว เทวดาฝากไว้ บุญถวายน้ำหิ้งพระทุกวัน ได้อานิสงส์10อย่างนี้ หลายคนน่าจะเคยได้ยินจากคุณตาคุณยาย หรือคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ในบ้าน การถวายน้ำหิ้งพระ อย่าให้ขาด อย่าให้แห้งเด็ดขาด เพราะอานิสงส์ของการถวายน้ำหิ้งพระ ดังที่กล่าวมานี้ มีความเชื่อว่า จะทำให้คนคนนั้นมีความสุขความเจริญ สะอาดบริสุทธิ์ เหมือนดั่งน้ำที่ถวายนั่นเอง การถวายน้ำหิ้งพระสามารถทำได้ทุกวัน เพราะจะทำให้ชีวิตชุ่มชื่น เปรียบเหมือนน้ำที่เราถวาย น้ำดื่มที่ควรนำมาถวาย ควรเป็นน้ำจากขวดที่เพิ่งเปิดใหม่ ไม่มีการดื่มมาก่อน หรือน้ำสะอาดจากก๊อกน้ำที่กรองมา ภาชนะที่ใส่ ต้องเป็นแก้วที่ไม่เคยใช้งานมาก่อน และเมื่อใช้งานเสร็จแล้วทุกครั้ง ก็ควรล้างทำความสะอาดก่อน ที่จะเติมน้ำใหม่ในทุกวัน น้ำเก่าถวายเสร็จ ดื่มได้ไหม น้ำเก่าถวายเสร็จแล้ว ควรลาไม่ควรดื่ม นำไปรดน้ำต้นไม้ หรือกรวดน้ำ อานิสงส์ของการถวายน้ำ ชีวิตจะทำอะไรได้ง่าย คล่องแคล่ว เหมือนดั่งสายน้ำ มีชื่อเสียง มีความสะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากความกระหาย มีอายุยืน ผิวพรรณผ่องใส มีพละกำลัง มีปัญญามาก และมีความสุข อย่างไรก็ตาม หากสะดวก ควรเปลี่ยนน้ำที่ถวายทุกเช้า เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณเองทุกวัน แต่ถ้าไม่สะดวก จะเปลี่ยนสัปดาห์ละครั้งก็ได้ และที่สำคัญ ไม่ควรปล่อยให้น้ำแห้งเหือดหมดแก้ว